สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 4 กันยายน 2567 นะครับ อากาศในบ้านเฮาช่วงนี้นะครับหลายๆพื้นที่ก็ถือว่านะครับมีฝนฟ้าเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนตกลมแห้งนะครับในหลายๆพื้นที่นะครับตัวการหลักๆเลยในช่วงนี้นะครับก็ เป็นผลมาจากแนวของร่องมรสุมที่เลื่อนลงมานะครับปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานี่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามานี่ก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ เฮ็ดให้นะครับหลายๆพื้นที่ของอีสานบ้านเฮานี่ก็มี ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับที่มีข่าว ต้องเฝ้าระวังหรือว่าจับตาสถานการณ์อยู่ก็คือพายุ โซนร้อนยางินะครับที่ กลายเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วในตอนนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นยางินะครับก็ มีแนวโน้มที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้บ้านเฮานะครับโดยตอนนี้ก็ยังอยู่ ทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับบริเวณ ด้านตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับคาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณเกาะไหหลำนะครับเคลื่อนเข้าเกาะไหหลำประเทศจีนเนี่ยนะครับประมาณวันที่6ที่7นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นฝั่งนะครับแผ่นดินเวียดนามนะครับทางเวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็เข้าสู่ประเทศลาวตอนบนนะครับผลก็คือเฮ็ดให้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานี่นะครับภาคตะวันออกเฉียงตอนบนก็มีลักษณะของ เมฆหลายแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับจังได๋ก็ตามนะครับพายุยังอยู่ไกลนะครับการเปลี่ยนแปลงยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้อง ฟังข่าวไว้นะครับแต่อย่าตื่นตระหนกนะครับฟังข่าวติดตามข่าวสารไปนะครับแต่ว่ายังบ่ต้องตื่นตระหนกเพราะว่าพายุตัวนี้นะครับแนวโน้มบ่ได้เข้ามายังอีสานบ้านเฮานะครับจะเคลื่อนเข้าไปทางเวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็ไปจีนตอนใต้ไปทางพุ่นนะครับ บ้านเฮาก็ได้รับอิทธิพลโดย ขอบๆนะครับถือผลกระทบบ้างนะครับในอีสานของเฮานี่นะครับ สำหรับภาพ ดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเนี่ยนะครับไปกระจุกกันอยู่แถบพายุนะครับพายุไต้ฝุ่นนะครับที่กำลังเคลื่อนที่มานี่นะครับ ก็ยังคงอยู่ระยะห่างกันพอสมควรนะครับอิทธิพลก็เกิด ขึ้นโดยอ้อมนะครับหลักๆบ้านเฮาที่มีฝนในช่วงนี้ก็เป็นร่องมรสุมเป็นส่วนมากนะครับยังภาพ เรดาร์นะครับตรวจสถานีตรวจฝนนะครับตรวจอากาศโดยเรดาร์ของขอนแก่นนะครับเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับเกิด ค่อนข้างที่สิหลายทั้ง อีสานตอนล่างนะครับว่าจะเป็นทางตอนล่างของจังหวัดขอนแก่นนะครับมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับขึ้นไปทางมุกดาหารนครพนมบางพื้นที่นะครับ ตามแนวของลมนะครับลมตัวนี้นะครับพัดเข้าไปเลี้ยงพายุนะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลนะครับ แต่ว่ายังคงมีอิทธิพลทางอ้อมอยู่นะครับเฮ็ดให้มรสุมที่พัดเข้ามามีกำลังแรงขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเรดาร์ของทางสกลนครนะครับก็ยังคงปรากฏกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้นะครับในหลายพื้นที่นะครับ ทางตอนบนก็ประเทศเพื่อนบ้านลาวเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้ามาทางจังหวัดบึงกาฬได้นะครับ สำหรับในภาพรวมนะครับ <coughs> ขออภัยครับในภาพรวมฝนนะครับ ของภาคตะวันออกเฉียงตอนบนนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ40ของพื้นที่ มีโอกาสฝนตกหนักได้นะครับบางแห่งนะครับ <coughs> ขออภัยครับ โอ้ตรงนี้นะครับอาจจะสุขภาพบ่ค่อยดีนะครับ เป็นหวัดเป็นไออากาศเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องบ้านเราก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ สำหรับฝนฟ้าคะนองของอีสานตอนบนอยู่ที่ประมาณร้อยละ40ของพื้นที่ มีฝนตกหนักได้นะครับบริเวณที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักก็อย่างเช่นอาจจะว่านครพนมนะครับฝนอาจจะมาช่วงกลางคืนนะครับ บึงกาฬนะฝนอาจจะมาหลายช่วงกลางคืน กาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์อาจจะเป็นช่วงกลางวันนี่นะครับมีโอกาสที่ฝนตกหนักได้นะครับแต่ในก็ตามเบิ่งแนวโน้มจากภาพเรดาร์แล้วนะครับ ฝนจะเริ่มไหลนะครับตามลมที่ดันเข้ามานะครับออกจากกาฬสินธุ์ไปทางร้อยเอ็ดแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็ทางมหาสารคามนะครับแล้วก็ชัยภูมิตอนล่างนะครับฝน มาตามลมที่พัดเข้ามา อัดกันอยู่แนวนี้นะครับ แนวนี้นะครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศานะครับ 33-34 องศาต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับสถานการณ์ฝนฟ้านะครับ ช่วงนี้อีสานตอนกลางๆเนี่ยก็สิ ประสบกับแนวของร่องมรสุมที่ผ่านนะครับกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีฝนหลายนะครับ แล้วก็มี อิทธิพลจากพายุโดยอ้อมนำนะครับก็ต้องเตรียมรับมือในพี่น้องหลายๆจังหวัดนะครับว่าจะเป็นชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ขึ้นไปนครพนมบึงกาฬหนองคายนี่ครับ อิทธิพลจากน้ำโขงก็ยังคงมีอยู่นะครับยิ่งพายุเคลื่อนเข้ามาใกล้แล้วนะฝนตกในทางลาวตอนบนหลายนี่นะครับก็มีโอกาสที่น้ำจะ มาสะสมโตนะครับเป็นน้ำล้นตลิ่งทางลำน้ำโขงได้นะนี่พี่น้องก็ต้องคอยติดตามฟังข่าวสารจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง กันอย่าง ใกล้ชิดนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้นะครับก็คงจะมีเรื่องมาบอกกล่าวพี่น้องบ้านเฮาให้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับบอกกันใหม่มื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน